ซาลาเปาค่ะที่จะให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามนะคะสำหรับ
ครับ Chiang mai นะครับ
กระทงสายที่บูชาสามัคคีณริมน้ำปิงหน้าสำนักงานเทศบาลจำนวน 9,728 กระทงนะคะเนื่องจากครบรอบการก่อตั้ง
โอ้โหชิบหายคนแม่งเยอะมาก นะครับ งานยี่เป็งนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไร แต่ตอนนี้โอ้โหประตูเมืองเนี่ยแทบจะแตกเลยนะประตูเมืองท่าแพแทบแตก
728 ปีเมืองเชียงใหม่พร้อมทั้งการแสดงประกอบแสงสีเสียงและสิ่งผสมนะคะ
ไม่รู้กี่ชาติกี่ภาษา Hello
มนต์เสน่ห์แม่ระวีแสงสีกลิ่นวัฒนธรรมเชียงใหม่นครแห่งความสุขและความสง่างามณเวทีกลาง
Where you come from? Texas. Texas. Oh wow.
ท่าน้ำสี
Okay.
นะคะ
You like Chiang Mai?
ชมได้ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่พร้อมทั้งรูปเฉลิมพระเกียรติณกลางลำน้ำปิงค่ะ
Okay. Thank you. โอ้เยอะมากเลยนะครับนักท่องเที่ยวมากันนะ นี่โหพี่ฝรั่งคนเมื่อกี้นะครับ
และรวมไปถึงนะคะวันที่ 16 นะคะกับขบวนแห่กระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานเริ่มจากท่าแพแห่งนี้ไปจนถึงนะคะสำนักงานเทศบาล
ผิวสี เท็กซัสเลยสหรัฐนะครับ มาไกลเลยนี่ประตูเมืองสวยมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ประตูท่าแพ ประตูเมืองแทบแตก
นี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยร่วมชมภายในการจัดงานของเราแล้วก็ติดตาม
โอ้โหเนี่ย คนนะฮะดูโอ้โห บรรยากาศ
สำหรับ
สดๆวันนี้เลยนี่มาชมความงามมาชมความงาม นะครับ รถติดมากๆนี่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ มาคนเดียวนะฮะลูกเมียอยู่บ้านอยู่ มาบ่ได้นะครับ โอ้โห นี่ความสวยงามมาของถนนท่าแพ นะครับ ถ่ายรูปกันเต็มเลย อ่ะ
ไปรอที่รถเหรอ
ดูฮะ Chiang mai โอ้ยปีใหม่เลยขนาดนี้ นะครับออกมาเขามาลอยกระทงกันยี่เป็งน่าจะแปลว่าลอยกระทง นี่ดูความงามนะครับ ดูเมืองสวยมากรถติดมากนะครับถ้ามุ่งมาจากทางนู้นแก้วนวรัตน์ นี่ สวยมากมากเลย โอเคเดี๋ยวผมถอย ถอยกลับอีกอ้าวนะฮะ อ้าวมาลอยกระทงกันยี่เป็งแปลว่าลอยกระทงนี่เองโอ้โหตลาดแตกตัวเมืองแทบแตก โอเค คือ เอาละถ่ายมาฝากแค่นี้ก่อนนะครับ อ้าวใครอยากมาเที่ยว Chiang mai ก็มานะ คนเพียบเลยจ้า ถ่ายมาฝากแค่นี้ครับสวัสดีครับ